สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถอีโก้คาร์มานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Yaris ปี 2014 นะครับ เป็นตัวรองท็อป คันนี้เขาบอกไว้เลยว่าเป็นรถอีโก้คาร์อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นยอดนิยมนะครับสำหรับวัยรุ่นหรือวัยทำงาน หรือวัยกำลังสร้างตัวเพราะว่าผ่อนสบายๆเท่านั้นนะครับผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูรถกันเลยครับผม เอาแล้วก็นี่นะครับเป็นรถสีขาวตาใสแจ๋วนะครับตัว E นะครับก็จะได้เป็น ไฟตัดหมอกเข้ามานะครับ ส่วนยางนะครับส่วนยางและแม็กใหม่ยางใหม่ของเรานะครับเป็นปี 21 ใส่ไปเลยหล่อๆจัดทรงสวยๆครับผม ส่วนตัวรถรอบคันนะครับ เราก็ แบบนี้เลยตามรูปที่เรา insert เข้าไปนะครับทีมงาน insert เข้าไปด้วยนะครับผม ไปเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้ภายในเขาจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ เข้ามาดูภายในของรถคันนี้นะครับเป็นโทนออกสีดำนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ที่บังแดดนะครับยังหุ้มพลาสติกนะครับ ส่วน CD FM AM AUX USB ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับแอร์เป็นแอร์ระบบมือหมุน ส่วนเบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สี two-tone ไมล์วิ่งแค่150,000เท่านั้นนะครับรถไม่ช้ำ สวยๆหล่อๆเราไปดูห้องเครื่องกันครับ เอาละครับนี่ก็ภายในห้องเครื่องของเขานะครับเดี๋ยวเราจะให้ทีมงาน insert เข้าไป รถคันนี้เป็นรถอีโคคาร์เครื่อง 1.2 นะครับตัว E เกียร์ออโต้นะครับครับ ก็ ประหยัดน้ำมัน อีกระดับหนึ่งนะครับท่านไหนสนใจนะครับก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราก็ ไปใช่ป่ะ
ขึ้นมาเป็นไม่จบ